หลับสบายจังเลย โอ้ยอยากหลับแบบนี้ไปอีกสักนานแสนนาน
พอเห็นคุณย่าหลับแบบนี้แล้ว อยากจะหนีออกไปเที่ยวแล้วสิพวกเรา
เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่าคุณย่าไม่พอใจนะครับอุ้ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในห้องนะ เราจะแอบคุณย่าออกไปดีกว่า ภารกิจก็คือว่าหาคุกกี้วันคริสต์มาสนะครับผมวันนี้วันคริสต์มาสเหรอ อุ้ย ดูสิ คุณย่ายังหลับอยู่ใช่ไหม เราไม่เจอใครเลย ไม่มีใครเลยเหรอ สวัสดี เราต้องทำยังไงวะหรือว่าเข้าประตูนี้กันนะ อ๋อโอเค เข้าประตูนี้นะครับผม นี่ไงคุกกี้ โอเค เราได้คุกกี้วันคริสต์มาสมาแล้วทำอะไรไหนหลาน หากุญแจห้องใต้หลังคาเดี๋ยว คุณย่าใจเย็น คุณย่าไอ้ผมแค่ลงมากินคุกกี้เฉยๆไอ้ กุญแจอยู่ไหนอ๋อ คุณย่าใจเย็นโอ้โหไม่มีกุญแจนี่หว่าไม่มีกุญแจ โอ้นี่ไงกุญแจผมเจอแล้วกุญแจอยู่นี่เอง โอเค ตอนนี้ผมได้กุญแจไปแล้วเพื่อนๆ มาเลย นี่เลยขึ้นข้างบนกัน ข้างบนนั้น ไปแล้วโอ้โหคุณย่าโอ้ยนี่มันโอ้โหอย่างกับคุณยายสปีดอย่างกับคุณยายสปีดเลย โอ้โหดูการขึ้นดูการขึ้นของเขาสิโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยตามมาไม่ได้อะดีคุณยายอะไรอะ ตกใจหมดเลยผมตกใจหมดเลยอ่ะ ข้างหน้านี้คืออะไร ดูฟรี ไปแล้ว โอ้โหนิดนึงก็เอาแล้วไปปีนกันแล้ว ต้องขึ้นไปทางนี้ใช่ไหม มาเลย นี่ โอ้โห นี่เราต้องลงทุนในการเสี่ยงชีวิตแบบนี้เลยเหรอ <laughs> เพื่อคุกกี้แล้วก็เพื่อการแอบออกไปจากที่นี่ ทำไมเราไม่ขอคุณย่าตรงๆ ทำไมเราไม่ขอตรงๆอ๋อนี่ก็ตกจังเลยค่อยๆเดินโอเค เรียบร้อย ไป อุ้ยกับดักโอ้โหนี่มันกับดักหนูหรือว่ากับดักช้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปโดนมันดีกว่าเพื่อนๆ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยมีลวดหนามด้วยโอ้โห มีทั้งแบบว่ากับดักหมีแล้วก็ลวดหนามโอ้โห โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย เราออกมาจากที่นี่แล้วเฮ้ยนี่เสียงคุณย่าคุณย่าอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าโอ้โหคุณย่ามาดักรอเราตรงนี้เลยเหรอ ใจเย็นเอ้ยคุณย่าเอ้ยนี่หลุมอะไรอะหลุมอะไรกันโอ้ เฮ้ย ข้างในหลุมนี้คือ อุ้ยเป็นเหมือนสุสานเลยเพื่อนๆ เป็นสุสานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อุ้ยเรากระโดดไปตรงนี้กระโดดไปก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่าข้างบนนั้นมีอะไร มันจะมีลิฟต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม โอ้โหแล้วลิฟต์พาเราขึ้นไปตรงไหนเนี่ย ไปตรงไหนกันนะ เราพยายามแง้มดูข้างบนอยู่ว่าไปตรงไหนกันโอเคมาถึงที่หมายแล้ว เหมือนจะเป็นแบบว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นหอคอยเหรอ หรืออะไรกันนะ ไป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 เราขึ้นไปบนยอดกันดีกว่าพวกเราอยากรู้ว่าข้างบนนี้มีอะไรนะเพื่อนๆอย่าลืมเอาใจช่วยผมด้วยนะ โอ้โหแต่ว่าวิ่งมาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ข้างหน้านี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นกับดักอีกแล้วอ่ะ ต้องระวังให้ดี ระวังให้ดีเลย มืดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงโหยหวนอย่างเงี้ย เสียงเหมือนคุณย่าหลับ
ตัวเอง
เฮ้ยไม่ใช่คุณย่าสิซอมบี้ซอมบี้นี่นะ โอ้ยซอมบี้
ใจ ตัวเอง
ไม่นะ ไม่เป็นไรเอาไปแล้วกันโอ้โหซอมบี้เพียบเลยซอมบี้เพียบเลยแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปแล้ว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 ทางนี้หรือเปล่า มันจะเป็นทางนี้นะนี่ไงนี่ไงจริงด้วย ไปเลยไปเลยไปกันไปกันโอ้โหข้างล่างนี่มีซอมบี้ด้วยอ่ะโอ้โหนี่มันมหากาพย์เลยเนี่ย เฮ้ย เหมือนเราจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่าคุณย่า
ใจ ตัวเอง
คุณย่ามาแล้วคุณย่ากระดึบคุณย่ากระดึบ คุณย่าโอ้โหคุณย่าจะแค้นอะไรเลยอ่ะเราแค่กินคุกกี้แค่ชิ้นเดียวเองอ่ะคุณย่า ไปนะ ไปแล้ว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 คุณย่าโอ้โหคุณย่ากระดึบกระดึบ คุณย่ากระดึบอ่ะคุณย่ามาบ่นเราทำไม เราแค่มากินคุกกี้เองอ่ะอุ้ยไปตึกกระเบรกไม่ทันเลย ไปแล้ว เออ เลยมาเลยมาเลยมาเลยพวกเรา ไปกันไปกันไปกัน ตรงนี้ต้องกระโดดดีๆโอเค กระโดดดีๆ ตรงนี้เป็นทางลงนะเพื่อนๆลงได้โอเค ค่อยๆกระดึ๊บไป เอาหน้าจุ่มหน้าจุ่มกำแพง ไปเลย เหมือนเราจะกลับมาที่บ้านอีกแล้วนะ นี่ไงกลับมาที่เดิมเลย แล้วรถคันนี้คืออะไรอ่ะ จะเริ่มในอีก5 4 3 2 1ไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยนี่มันรถซื้อของคุณย่าปะเนี่ยเอามาขับเล่นเอามาขับเล่นเฉยเลยคุณย่าผมขอโทษผมขอโทษคุณย่าแต่ว่าโอ้ยเพื่อความเร็วมันหยุดไม่อยู่จริงมันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเท่านั้นเองโอ้โหคุณย่าโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยผมต้องแบบว่าดูอันนี้ไปด้วย โอ้ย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 โอ้โห วู้ฮู้เรียบร้อยโอ้ยทำเวลาไป29 วินะเพื่อนๆสุดยอดเลย <laughs> มันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยจริงๆนะ <laughs>
ใจ
เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทันนะไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วกันเออหลบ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 โอ้โหเกือบไปแล้วนิดเดียวอีกแค่นิดเดียววิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อน
ตัวเอง
มาเลยกิ้งมาเลย โอเค ไปแล้ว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  เรียบร้อย ดูเข้าไป เฮ้ยหน้านั้นคืออะไรอะ คุกกี้โซก้า อู้เป็นปืนใหญ่คุกกี้เหรอ มาเลยอุ้ย มาเลยคุณย่าเกนดอนอยู่ไหนอะคุณย่า คุณย่าอยู่เอาอยู่นี่ คุณย่าอยากกินคุกกี้ใช่ไหม มาเลย มาเลยคุณแกนนี่ coming แกนนี่ coming เหรอ เสียงมันอยู่รอบตัวเลยโอ้ยเฮ้ยคุณย่าคุณย่าโอ้โอ้ ไม่นะคุณย่าไม่เป็นไรมาละกันมาเลยแล้วอะไรบังจอแล้วเนี่ย โอ้ยเอาไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเอาเลย อย่าให้คุณย่าจับได้ก็พอคุณย่าอยากกินคุกกี้ใช่ไหมมาเลยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวคุณย่ามีหลายร่างคุณย่ามีหลายร่างเราอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งต้องวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเรื่อย อยู่นิ่งเดี๋ยวคุณย่าจับได้คุณย่าจับได้เดี๋ยวโอ้โหเพียบเลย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  เรียบร้อยวู้ฮู้ มาเลยขึ้นบ้านต้นไม้กัน คุณย่าได้กินคุกกี้อิ่มแล้วนะ แล้วอะไรเนี่ยต่อไปเรากดไม่ได้ กดออกไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคเฮ้ย ได้กินคุกกี้แล้วพวกเรา เย้ โอ้โหเราออกมาจากที่นี่ได้แล้วแล้วคุกกี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเฮ้อแล้วก็คุณย่าก็ได้กินคุกกี้สมใจเลยเฮ้อ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายยูฮู